เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม ไอสิง Everything Jingle Bell เราอยู่กันที่เกมSuper Golf Super Golf Super Golf ตอนนี้ แหลกแป๊บหนึ่ง มา ได้แล้ว เมื่อกี้ค้างๆ เป๋อๆนะ อ่ะ อยู่กันที่เกม Super Golf งบ 2,000 คุณผู้ชม ต่อจากเมื่อวานเลย ใส่ bet ยี่ไป ไม่เป็น bet 10ไม่ได้จะกดซะหน่อยจะเปลี่ยน bet ไอ้บ้า คำเตือนนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามมาเล่นตามนะจ๊ะ ดูเอาสนุกดูเอามันเพื่อนๆย้ำกันอีกที Y 3ตัวมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเปลี่ยน อันนี้คือสัญลักษณ์ปริศนาคุณผู้ชม ถ้ามันมาครบ3ตัวเราจะได้สุ่ม ว่ามันจะเป็นตัวไหน เกือบเข้าคุณผู้ชม เกมนี้เคยแบบแตกแบบหนักๆเลยนะ แล้วก็ห่างหายไปเลย ไม่ได้กลับมาเล่นอีกเลย วันนี้เลิกงามยามดีก็จัดซะหน่อยแล้วกัน หรือเราจะซื้อดีวะ เกมนี้มันซื้อฟรีเกมได้นะคุณผู้ชม เงียบเหงามาก เปลี่ยนเป็น เคได้อยู่ 9 บาท เหลืออยู่1,000เงินหายไปไวมาก อะไรครับเนี่ย อะไรก่อน บิ๊กวินไม่มีคุณผู้ชม ฟรีเกมไม่มา มาปะไม่ลงว่ะ ขอเคแล้วกัน สวยๆไป เป็นคิว เหลืออยู่600อันนี้ได้อยู่ เพราะมันเปลี่ยนเหมือนกันหมด ได้กอล์ฟ ผมว่าผมต้องเติมย้ำว่ะ ฟรีเกมมันหายเข้ากีบเมฆไปเลยคุณผู้ชม <laughs> เข้าอย่างยาก อันนี้เข้ายากจริง เอ้าหมดรอบหมดแล้วด้วย แล้วอ้าว มาแล้วน้อง
좋아요. 시작해요.
มันมาแล้วน้องเบ็ด20ด้วยน้อง วุดไป1วุดไป2วุด3เลยแล้วกันเอ้ย3ไม่วืด3ไม่วืด เปลี่ยนเป็นเคขอเคลูกกอล์ฟเคลูกกอล์ฟเป็นคิวคุณผู้ชม
최고예요.
ต่ออยู่ นี่แหละ
너무 운이 좋아요.
อุ้ย สลัก5แถวขอกอล์ฟ ขอลูกกอล์ฟ โอ้เปลี่ยนเป็น J ครับคุณผู้ชม
완전 멋져요.
240เหลือจะเชื่อ กอล์ฟโคตรสวย เปลี่ยนเป็น J ให้กู
진짜 행운이에요.
ถ้ากอล์ฟลงนะเมื่อกี้จะไส้แตกแน่นอนคุณผู้ชมเพราะมันลามไปถึงแถวหลังเลยอะ
완전 멋져요.
ขอสวยๆขอสวยๆ
멋있어요.
เปลี่ยนเป็น Q อะ ไม่ได้อะไรนะอย่างงี้
완전 멋져요.
บิ๊กว่าก่อน420เป็นบิ๊กครั้งแรกกับเกมนี้นะ
완전 멋있어요. 완전
ขอจำแจมได้ไหมพี่ คิวมาไปหมวกคิวเอ้ยได้คิวอยู่ครับ คูณ22 1056โคตรเฟี้ยว
완전 멋져요. 완전 멋있어요.
เคได้อยู่
진짜 행운이에요.
ทำไม มันแปลกๆ 1,600 อ๋อ ยอดเงินมันขึ้นทีหลัง เกมมันบั๊กบอนี่ สุดท้ายท้ายสุด ยังได้อยู่อีก320เอ๊กำไร1,000คุณผู้ชม30ไป ขออีกรอบหนึ่ง พอเลย เอางี้ซื้อเลยแล้วกันซื้อเลยแล้วกันซื้อเลยแล้วกัน ปั่นมันเสียเวลาก็ซื้อมันเลยแล้วกัน
좋아요. 시작해요.
วุดไป1วุดไป2วุดไป3วุดไป4 5เลยแล้วกัน ขอสวยๆโอเคว่ะได้อยู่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 27 9 บาท3หมุนที่เหลือ มันต้องมีแถมแล้วแหละ จังหวะเนี้ย อุ๊ยจังหวะกอล์ฟเต็มแผง คูณคูณคูณขึ้นเยอะขอตัวแพงๆ10ว่ะ ไม่เท่าไหร่คูณ320ยังมาอีก135เปิดนี้ก็ซื้อไป 2,200 นะคุณผู้ชม ได้มา800อีก2หมุน2หมุนที่เหลือ หมุนสุดท้าย ดับ ได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ย ไปธรรมดานี่แหละคุณผู้ชมปะ นี่มา800ใครก็จะไปซื้ออีกวะ เกือบเข้า อุ๊ยเคได้อยู่ แต่ไม่บิ๊ก ขึ้นเบรกก่อนครับคุณผู้ชม ไม่งั้นไม่ได้คืนแน่ไปเบรก40ขอดีๆให้กูหน่อย เอ้า มาดิ เบ็ด40ก็มาดิครับ หน้าหนังหมี ก็มาดิครับ วืดไป1มันชอบเหลี่ยมเนี่ยหรือไป2 3ได้อยู่ เค คิวกอฟ คิวอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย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 ดูกรอบแดงเต็มเลยคุณผู้ชม อุ๊ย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  เป็นเจ อู้ดอกนี้480ไอ้บ้า ทำไมมันแปลกๆวะ ทำไมมันเหมือนเดจาวูวะ เดหรือแดวะคุณผู้ชม มันแปลกๆนะ ทำไมมันแปลกๆนะมันบั๊กหรือเปล่า คุณผู้ชมไปจับผิดเอาเองนะว่ามันแปลกยังไง ผมรู้สึกว่ามันแปลกมาก มันแปลกจริงๆ842จบเปิดนี้ผมน่าจะพอแล้วแหละกำไร 1,500 ไปต่อไม่แน่จะไหวคุณผู้ชม
완전 멋있
เวลาล่วงเลยเป็น10 นาทีแล้ว
진짜 행운이에요.
ขอจำแจมดีๆเฟี้ยวๆคิวอะ
너무 운이 좋아요.
ไหลอยู่
진짜 행운이에요. 너무 운이 좋아요.
คูณ22ด้วย เกมนี้มันมีฟรีในฟรีป่ะคุณผู้ชม ไม่น่าจะมีนะ ไม่มีแหละแต่ไม่เคยได้ ประมาณนี้มันจะมีแหละมันไม่เคยได้ หมุนสุดท้าย บึ้มเข้าไป650 5,600 ร้อยกว่าเท่าครับไม่มากไม่มาย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ผมเลิกแล้วแหละ อ่ะ พอก่อน จากเมื่อวานเรามา500ป่ะขึ้นมา 2,000 จะต่อขึ้นมาอีก 7,500 รวมๆ2มันก็ 7,000 คุณผู้ชม แค่นี้ก็พอแล้วนะ อ่ะฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า